สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วโต๋เต๋วิถีชาวบ้านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ผมก็เลยจะ ชวนเพื่อนๆมาทอดปลานะครับปลาสลิดนะครับแต่ไม่รู้ว่าใช่บางบ่อหรือเปล่านะเพื่อนๆนะขึ้นชื่อก็ต้องบางบ่อนะปลาสลิดนะครับ เพื่อกินข้าวกันนะวันนี้ทอดด้วยเตาถ่านนะครับ ใส่ไฟลงไปแล้วนะครับ ไม่รู้กระทะร้อนยัง <laughs> นี่ปลาสลิด นี่ ง่ายเพื่อนๆ ไปเรื่อยๆการทอดปลานะครับแนะนำนะครับ กระทะต้องร้อนนะครับเพื่อไม่ให้หนังปลาติดกระทะนะเพื่อนๆนะ ยิ่งจะเป็นเตาถ่านอย่างนี้ต้องขยัน ใส่ฟืนใส่นะครับ ใส่ฟืนลงไปให้ กระทะร้อนเรื่อยๆนะครับเนี่ย ทอดแบบธรรมดาเลยนะครับไม่ได้ ปรุงเครื่องอะไรเลยนะครับ เป็นไงมั่งเนาะ ปลาสลิดเรา เริ่มเหลืองแล้ว การทอดปลาควรจะมีการสลับครับเนี่ย ตัวนี้หัวจะมาด้านนี้ตัวที่สองหัวไปด้านนู้นตัวที่สามหัวมาด้านนี้นะครับไก่ก็กำลังจะฟักไข่อีก ควันกำลังขึ้นเลยเพื่อนๆดูเดี๋ยวเราไปดูปลาเรา เหลืองหรือยังดูนี่ เริ่มเหลืองหรือยัง โอเคเริ่มเหลืองแล้ว กลับด้าน พลิกปลานะครับพลิกกลับ นะครับ ควันหุยๆเลยเพื่อนๆเอ้ยนะ ใครเคยทำกับข้าวด้วยเตาแบบนี้ก็บอกโต๋เต๋ได้นะครับเนี่ยปลาทอด เป็นไงกำลังเหลืองเลยเพื่อนๆสุดยอดแล้วเนี่ย สุกแล้วนะครับตอนนี้ ถ้ากรอบมากเดี๋ยวเนื้อเขาจะแข็งนะครับเอาประมาณนี้แหละเพื่อนๆ เป็นไงเพื่อนๆ นี่สีเหลืองน่าทานมากนะครับ นี่ปลาสลิดนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะบังบ่อหรือเปล่าเนาะ <laughs> หนุ่มโสดทำกับข้าวเองอีกแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปทอดปลานิลต่อดีกว่า มีปลานิลด้วยนะครับ ทอดสัก เอาไว้ให้แม่แกต้มเลยก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะทอดสักกี่ตัวดี2 4มี5ตัวทอดสัก ตัวเดียวพอแล้ว ผมเป็นคนที่ชอบทานปลาทอดนะครับ แต่ว่าแม่แกชอบทานปลาต้มนะ เพราะว่าแม่แกแก่แล้วเนาะ แกอาจจะไม่มีฟันเคี้ยวเนาะ แกซดน้ำร้อนๆอ่ะ โอเค สักตัวเดียวพอละ ไม่หรอกมั้งมัวแต่ไปทำน้ำจิ้มอยู่เพื่อนๆนี่เดี๋ยวดูก่อน โอเค ยังได้อยู่นะครับ มัวแต่ไปทำน้ำจิ้มอยู่เพื่อนๆมาดูน้ำจิ้มกัน นี่ก็เป็นส่วนของน้ำจิ้มนะครับ ก็ พริกน้ำปลานะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วย ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ บีบมะนาวหน่อยนึงนะครับ แค่นี้แหละนะครับ น้ำจิ้มของผมนะครับวันนี้ กินเองนะครับหั่นพริกชิ้นใหญ่มากเลย ถ้า <laughs> อยากกินเผ็ดแล้วก็เอาพริกชิ้นใหญ่ๆแต่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินเผ็ดไง เพื่อนๆชิมก่อน โอเคแล้วนะครับ มีความกลมกล่อมจากเครื่องปรุงรสนะครับ แล้วก็มีความเปรี้ยวหน่อยๆของ มะนาวด้วย ปลาสุกยังไปดูดู ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับสำหรับเพื่อนใหม่ก็ฝากกดติดตามให้โตเต๋ด้วยนะครับ สุกยังเนี่ย อ่ะนี่ก็กำลังหมกปลานะเพื่อนๆ ที่ใส่ใบตองอ่ะ ที่เราเอามาย่างอ่ะ จะไหม้หรือเปล่าไม่รู้ครับ <laughs> หนุ่มโสดทำกับข้าวเองเป็นไง ต้องขยันพลิกหน่อย กลับหน่อย กลับด้านหน่อยครับ <laughs> หมกปลานะครับ หมกปลาซิวปลาขาวเนี่ยครับ มาดูกันนะครับนี่ ปลานิลนะครับ ที่ทอดสุดท้ายแล้วก็ปลาสลิดนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มนะครับ กับข้าววันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ เพื่อนๆนะครับ ไม่ได้ มีอะไรมากมายนะครับ นู่นแต่ว่านู่น <laughs> จะไหม้หรือเปล่าเดี๋ยวกลับก่อน มีความหอมของใบตองมากเลยนะครับ ไม่ใช่กุ้งทะเล ไม่ใช่กุ้งแม่น้ำไม่ใช่กุ้งขาวนะครับ เป็นกุ้งฝอยนะครับ ของ อาหารบ้านเราเนาะ ที่เอากุ้งเล็กๆมาใส่กับเครื่องปรุงแล้วก็ไป เขาเรียกอะไรหมกเนาะหมกหรือปิ้งนะครับ ควันขึ้นอีกแล้ว <coughs> ก็ขอขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปการทำกับข้าวของผมในวันนี้นะครับ สำหรับเพื่อนใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เราจะได้เป็นเพื่อนกันเนาะ เดี๋ยวผมกลับไปให้กำลังใจทุกบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวดีกว่าเพื่อนๆว่าไม่ <laughs> ควรขึ้นแล้ว บ๊ายบายนะครับ ดูหมกแล้วลักษณะแบบนี้แล้วเพื่อนๆเนี่ย ปลาเล็กๆหรือกุ้งเล็กๆนะครับเนี่ย หมกแล้วนะครับหอมมากนะครับเนี่ย เป็นไงกินดีกว่า ไปจริงๆแล้วบ๊ายบาย